ข้างในกล่องนั้นมีผ้ายันของเขมรดำกับหนังควายเป็นของต่ำที่ไม่เคยใช้กับใครมาก่อน คืนนั้นหมอเพียรตัดสินใจทำพิธีไสยศาสตร์เขมรดำในป่าช้าที่ไม่มีใครกล้าเข้า เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบศพไอ้เข้มนอนตาย ท้องอืดพุงโตในป่าช้านั้น หมอเพียรลำดวน และชาวบ้านต่างก็มาดูศพของไอ้เข้ม ลำดวนร้องไห้หนักมาก เธอคิดว่าลูกของเธอได้กำพร้าพ่อซะแล้ว หมอเพียรมองดูท่าทางของลำดวนก็แค้นใจยิ่งนัก ทุกคืนชาวบ้านจะได้ยินเสียงร้องโหยหวนดังมาจากป่าช้านั้น ลำดวนเริ่มฝันเห็นไอ้เข้มมายืนร้องไห้อยู่หน้าบ้าน เขาพูดว่า
พี่รักลำดวนนะ ขอโทษด้วยที่พี่อยู่ดูหน้าลูกเกิดไม่ได้ ไอ้เพียรมันทำ
ลำดวนสะดุ้งตกใจตื่นกลางดึก เหงื่อแตกท่วมตัวและใบหน้า รุ่งเช้า หมอเพียรไปตกปลาเก็บผักมาทำกับข้าวให้ลำดวนกิน พอกินข้าวกันเสร็จ หมอเพียรจึงเอาน้ำมนต์มาปะพรมรอบบ้าน แต่ลำดวนกลับตัวสั่น